ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีระบุถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศกำหนดห้วงเวลาการเลือกตั้งที่จะเกิดการเลือกตั้งใหญ่ขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งพลเอกประวิตรได้เพียงแต่ส่ายหน้าและระบุสั้นๆเพียงว่าเป็นเรื่องของอนาคต ขณะเดียวกันพลเอกประวิตรยังปฏิเสธการตอบคำถามถึงกรณีการสั่งให้ฝ่ายเศรษฐกิจดำเนินการเรื่องค่าเงินบาทที่ผันผวน โดยระบุว่าขอให้ไปถามทีมเศรษฐกิจดูให้เขาดู ให้เขาดูเฉยๆ ไม่ได้มีการแทรกแซงเรื่องของค่าเงินบาทแต่อย่างใด ขณะที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ย้ำถึงแผนการเลือกตั้งที่สำนักงานได้กำหนดจัดการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเป็นแผนของสำนักงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง โดยยึดเวลาการครบวาระการดำรงตำแหน่งของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมตามปกติ และมั่นใจว่าหากเกิดการยุบสภาก่อนที่จะถึงกำหนดครบวาระสภาก็ไม่มีปัญหาเพราะสำนักงานกกต.นั้นได้ศึกษากฎหมายอยู่โดยตลอด เพียงแต่การแบ่งเขตเลือกตั้งนั้นยังคงต้องรอกฎหมายการเลือกตั้งสสที่อยู่ระหว่างการตีความของศาลรัฐธรรมนูญ ทางนี้นายแสวงยอมรับด้วยว่าหากเกิดกรณีการยุบสภาในระหว่างที่กฎหมายลูกสสและกฎหมายลูกของพรรคการเมืองอยู่ระหว่างการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ยังไม่แล้วเสร็จ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็ยังคงต้องยึดกฎหมายฉบับเก่าส่วนกรณีที่กกต.ออกประกาศเตือนพรรคการเมืองในการหาเสียงก่อนถึงกำหนดการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้น เนื่องจากการเลือกตั้งในครั้งนี้แตกต่างจากการเลือกตั้งปี หกสอง แต่ก็เชื่อว่าการหาเสียงของพรรคการเมืองจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะแบ่งเขตแล้วเสร็จ ซึ่งจะเสนอกรรมการการเลือกตั้งออกข้อบังคับแนวทางการหาเสียงให้ชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ และมั่นใจว่าพรรคการเมืองจะเข้าใจข้อจำกัดในการหาเสียงกับการลงพื้นที่ช่วยประชาชนโดยในวันพรุ่งนี้สำนักงานกกต.จะนัดประชุมพรรคการเมืองเพื่อทำความเข้าใจเตรียมพร้อมก่อนการเลือกตั้ง ทั้งการจัดการประชุมใหญ่รวมถึงการเลือกตั้งขั้นต้น เพื่อคัดเลือกผู้สมัครสสของแต่ละพรรคการเมือง